การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดจันทบุรีนะคะจัดประชุมชี้แจงแนวทางการจัดระเบียบการสื่อสารในพื้นที่เพื่อจัดระเบียบให้มีความสวยงามและเตรียมต้อนรับงานกีฬาเยาวชนแห่งชาติจันทบูรเกมค่ะ ที่ห้องประชุมอาคารสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดจันทบุรีนายโสพล ยนต์จอหอหัวหน้าแผนกปฏิบัติการและบำรุงรักษาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดจันทบุรีได้เป็นประธานการประชุมชี้แจงวางแนวทางการจัดระเบียบสายสื่อสารในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีโดยมีบริษัทและหน่วยงานผู้ขอใช้บริการการสื่อสารต่างๆรวมทั้งสิ้น สิบเจ็ด หน่วยงานและผู้แทนจากเทศบาลในเขตอำเภอเมืองจันทบุรีร่วมในการประชุม สำหรับการประชุมชี้แจงแนวทางการจัดระเบียบสายสื่อสารในพื้นที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดจันทบุรีในวันนี้เป็นการประชุมชี้แจงทำความเข้าใจการจัดระเบียบสายสื่อสารของบริษัทและหน่วยงานผู้ขอใช้บริการสื่อสารต่างๆที่ใช้สายไฟพาดร่วมกับไฟฟ้าส่วนภูมิภาคให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงามโดยเฉพาะสายไฟฟ้าต้องเป็นระเบียบไม่รุงรังเตรียมต้อนรับงานกีฬาเยาวชนแห่งชาติจันทบูรเกมที่จะมีขึ้นระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดจันทบุรีได้เชิญบริษัทและหน่วยงานที่พาดสายสื่อสารบนเสาไฟฟ้าในพื้นที่เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองจันทบุรีเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองท่าช้างเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองจันทนิมิตรและเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลพระพานารายณ์เข้าร่วมประชุมหารือแนวทางการแก้ไขปัญหาก่อนจะลงพื้นที่จัดระเบียบสายสัญญาณให้มีความเรียบร้อยต่อไปค่ะ